ใส่เตาผิงอยู่ใส่
บ่แล้วถังน้ำมันนี่แล้วถังมันน้ำมันน้ำมันเส้นไทยไหมถังหนึ่งเกือบเบิดอ่ะ
นี่นะครับ
อยู่ในอยู่ในนั้นมีอยู่
รถไทยในเกาหลี 안녕하세요
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
กิ้งไหนบ้างนี่ยักตัวนี่เจ๊กิ้งไหนบ้างนี่ใครตัวนี่ไหม
มีสามสิบตัวเลยค่ะ
สองหมื่นเป้
เจ๊กิ้งไหมนั่งไหนบ้างนี่
นี่
อันนี้หมูติดมันครับผมหมูติดมัน สมองวัว
เจ๊กิ้ง
หอยข้าง
บ่อันโมโตไหม
จะในหมู สองหมื่น
สองหมื่นสอง
ฮะสองหมื่นสองป่ะ
이래가 송문인데 왜가 송문송
สองหมื่นสองแล้ว
แต่เราคนเนี่ยนะไม่ถ้าแกบอกว่าถ้าเอาสมองวัวออกก็สองหมื่นเอาสมองวัวเข้าก็สองหมื่นสอง
อ่า สองหมื่นสองพี่
ถามมาแล้วเดี๋ยวแล้วใครตัว
เอาใส่ถุงครับ เอาใส่ถุง
อ่ะเอาใส่ถุงมาโอเค
เอาใส่ถุงว่าจักเราซื้อไปกินท่านหรือว่าท่านล่ะเต็มตู้อย่างนี้
เอาสองหมื่นสองใส่
ดูแกงโมโม่นั่นน่ะ
เรียบร้อยแล้ว
บางทีเล็กมีอีกที
มีอีกแล้ว
동 막막
ถูกมากๆแล้วอ้าวถูกมากๆแล้ว
다른 로타리 가면 하면 하면 넘는다.
ไหนมาหน่อยแท้ไอ้กล้วย มันเดี๋ยวที่ประมูลในวันนี้
뭐 사파.
เมื่อเดี๋ยวได้ยังวะ
ประมูลอยู่
แถมหมูแถม แถมเอาเอาเอาแถม
야!
อ๋อนะอันโบโย
라이 라이
เอออันโบโย ไก่อันโบโยเนาะ
กะหาเจอเราด่าเนาะ
มือเลี้ยวเหรอ
어디가?
ตีนไก่ตีนไก่ ซุปเปอร์ตีนไก่
โอ้มีเงินสดอยู่นี่ไหมถามประมูลนี่นี่ไหม
มีแสนมีแสน
สดก็มีไหม
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
หมูเอาให้พี่เบงกินหรือยัง
นี่ไงพี่
เวลาประมูลไหม
นี่กินกันเล็กอ่ะ
เล็ก
มีพี่พี่พี่เล็กอยู่
ไข่ตัว
นี่อยู่นี่อยู่กินเลยค่ะเอาเลย
เอาให้แบงกิน
ขอไก่ไปกินได้ไหมเนี่ย
เออผมมีเรียบร้อยแล้วพี่
เอาเก็บไปแล้ว
ได้ทุกคน
ผมผมเรียบร้อยแล้วครับอาจารย์เลยไออาจารย์เลยอาจารย์เลย
กินเหล้ากินเหล้า
โซดามีป่ะ
โซดามีครับ
โซดามีเหล้ามี
เหล้าก็มีสองหมื่นห้า
เอาเอา
아 마이크 마이크 아, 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 마이크.
แสนสมหงทอง
안돼 소주라고.
เราแพ้ว่าเรากิน
โซดาก็จะแบบ
언니는
โซดาสามขวดห้า
เอาตามสาม
เฮ้ยนี่คนนึงไปกินเหล้าใส่สองเลย
뭐야 뭐야.
จังไรเนี่ย เมาเหล้า
ไอ้ต่อไอ้ต่อมารับไอ้ไอ้ต่อมาที่แล้วเรียนเรียนไปหากินอยู่ในสองแบบไปเตะบอลได้ปะล่ะ
แล้วพี่แกถามว่า
สามขวดสามขวดห้าพันวอน สามขวดห้าพันวอน
아파. 저번에 저번에 그거야. 삐용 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 이거야.
เอ้าไปโดนอะไรมาน่ะ เล็กบ่เอา
เอา
ไอ้น้องชายญี่ปุ่นอัดไหม
นัดอยู่
โรงพยาบาลปุ่น
เอาไอ้อาดนะ
เออเล็กครับ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวจ่ายเงินสด
กระดูกแตก
เอาจะได้ไป
เล็กอะไรนี่มันตกมัน สุดตัว
โอ้อ๋อที่ไอ้ที่แรกเขายังป้ากันอยู่นะ
เป็นเมื่อ วันก่อน วันเสาร์
โอ้แล้วเป็นอย่างนักก็เป็น
เร็วเร็ว
กระดูกซี่โครง
ที่ของเรา
กระดูกซี่โครงหรือกระดูก
กระดูกข้างหลัง
กระดูกสันหลังต่อ
กระดูก
อ่า
แต่งเหรอ สันหลังเลยน่ะ สันหลังเลยนั่นน่ะ
กระดูกข้างหลังมันทับนี่ไหมทับ
ทับหลังเลยบ่
ทับข้อลงไปเลย มันขึ้นบางได้สิบเก้าเป็นรอยสิ หลุดลงมา
แล้ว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 
อะไรบ่ได้ไปเฮ็ด
จับมันพอดีไอ้
แต่อยู่ของไหนอยู่
แต่มันกูอยู่กูที่ไหนอยู่กับมันนั่นน่ะแล้วไผล่ะทีนี้ ทีนี้คุ้มครองไผล่ะทีนี้คุ้มครองกันไหมคันนี้บ่คันระยะมิตรนึงไอ้คุ้มครองได้อยู่ระยะมิตรสองมิตรนี่ เบิ่งได้อยู่ มันไกลโพดไหมคุณอยู่ปากหามอยู่ปากซี่แหม
ยาย ไม่ดูห้องพนักงานขายอะไร
พนักงานบ่นั่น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 
พนักงานขายขายอะไรห้อง
อ่าต่อรองกันละต่อรองกันละ
อะไรพี่
อันนี้พอมันถล่มแล้วอันนี้ลื้อเลยนะ
นี่เขา
เอาลองดูก่อน เมื่อเดี๋ยวย้อน
ถล่ม
พี่กายร่วงร่วงมาทั้งแผงเลยนะ
ไหนอ่ะ
สองหมื่นสองหมื่น
ไหนไหนเป้
สามหมื่นสองอีกนะสามหมื่นสองสองหมื่นห้า
อันนี้มันแข็งใช่ไหม
สองหมื่นห้า
หมุนมาอย่างนี้นะเป็นแผงเลยนะ
มันยุบลงมาอย่างนี้เลยเนี่ยมันยุบลงมาหานั่งร้านเนี่ยนะ
ครับผม
아니 여기 송문하
ยุบลงมาหาเออยุบลงมาหานั่งร้านเนี่ย แต่อันนี้อันนี้อันนี้คือ
อันนี้ก่อน
อันนี้ลื้อลื้อหมดละลื้อละ
อ๋อลื้อแล้ว
เออ
자 송문하 송문하
สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าจ้า
송문하
น้องวัวเนื้อหมูหอยแครงแล้วก็สมองวัว
สองหมื่นสองหมื่นห้าพันวอน หมูใส่น้ำอีก
ได้กิน
ใส่น้ำอีก น้ำแห้งแล้ว
สามหมื่น
เอาสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นมาแล้วเอา
แซ่บแซ่บ
สามหมื่น
เออตายก็ได้สินะ
สามหมื่น
นี่มอเตอร์ก้านี่สามหมื่นวอน
สุดยอด
อะไร
กระเพาะหมู หนึ่ง
พอ
เนื้อหมู
คนอย่างนี้ขอด้วยคุณแซ่บเด้อ
พอ
น้องวัว
พอรถไทยวันจันทร์มาเนี่ยเราได้เห็นกับเขา
อยู่ตัวปะ
แล้วก็หอยคางครับ
กระเพราดิกระเพราดิ
มีสมองวอด้วยสามหมื่นวอนครับทั้งหมดนี้
ดูก่อนมึงดูก่อนกูกู
유튜버가
ยูทูบเบอร์โอ้กายนี่ยูทูบเบอร์นี่อ๋อพิจาโยพิจาโย
알았어.
เออใครยูทูบเบอร์เนี่ย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์นั่นประมาณยูทูบเบอร์
알았어 해.
โยโยโย
라세. 라세.
ยังไงประมูลกันวันนี้
รอเราหลบก่อนเราหลบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่าขาหมูใหญ่อยู่ในกูถ่าขาหมูใหญ่อยู่ในเดือนนี้
จับมาเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แกจับเอง
บอก
ถ้าจับไม่แก
คนจับก็ถึงให้เราล่อมึงเรา
แกภาษาลาติน
เนี่ยสามหมื่นเอาด้วย
เอาเราคนนึง
ให้เดี๋ยวของคน
สากลจับสิเป็นแนวอื่นขาหมูอะอย่าจับสากลน่ะสากลอยู่ซื้อแถวเรื่องในสากลน่ะ
เอาดิเอาดิผมไปละสามหมื่น
อะไรพี่ได้ไปแล้ว
พี่ได้ไปแล้ว
ก่อนเพื่อนเลยจัดเลยแรกเลย
พี่เอาไปชุดนึงแล้ว
ไอ้สามหมื่น
เร็ว
ทั้งหมดสามหมื่นวอน
อันนี้ของพี่อยู่นี่เลย
เขามีเยอะได้ถูกกว่าเนี่ย
안 끝, 안 끝.
ฮานาฮานาสามหมื่น
어, เร็ว
นายจะเข้า
สามแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เอาไปขึ้น
เอา
มาใส่เองใส่เอง
빨리 빨리. เร็วเร็วนะ
เร็วไปเร็วนะไปเร็วเซลอาทิตย์หน้าบ่ฮอดอาทิตย์หน้านะ
ไก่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 เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเอาไม่
หยิบคู่มาเลยพี่หยิบคู่มาเลยแกไม่ว่าอะไรหรอก
โอ้วันจอยอาทิตย์หน้าเซลเซลอย่างเซลเบิดอาทิตย์นี้ก็อย่างอาทิตย์หน้าเซลเซลอีก
สี่หมื่นห้าสามหมื่น
역시. 자,
แซ่บเลย
사, 시, 삼,
สองหนึ่ง
끝
หมดแล้ว
삼, 오케이.
เร็วที่สามสองหนึ่งห้าตาย
เอาแก้ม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 ขึ้นอ่ะ
이 새끼야. 거의 낭놈. 삼은.
เอายังนี่พิษเบิ้ล
โยนกัน
สากลแย่ว่าสากลน่ะ
โอ้
สากลน่ะ
이것도 กินเหล้า야 아로이. 아로이.
โยนตะกร้าทิ้งพอ
เอาแก้มให้กินหอเต่าทุกมือนี่ไหม
โอ้
นี่มันสามปีแล้วนี่โอ้ยประมูลเมื่อตอนนั้น
ไปแข่งอ่ะได้พรุ่งนี้เซล
หมดแล้วหมดแล้วจับจับมาเลยแล้วเอาอะไรนะ
พันจังเลย
เดี๋ยวคุณจะเข้าไป
นี่ออกทำงานด้วย
แล้วแต่ตื่นเนี่ยนอนเนี่ยเดี๋ยวเราออกมาอีก
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวก็มาอีกจะไม่โอ้ยอยากประมูลดิยิบเลยยิบยิบ
เออหาวอหาวอมาหาวอมา
โอ้ไปละเดี๋ยวไหลก่อน
ใจร้ายมาพูด
ไม่ประมูลของคนที่กินเหล้าอยู่นี่ละ
กินรถนี่ กินรถ
แต่มามาเราไปให้ก่อนเราไม่แห้งกว่า
뭐 했어 이거야?
แม่น
อันนี้อ่ะเจ๊ก็ไม่ยอม
โอนตังค์เลยครับ
แบงกิ้งนัมเบอร์ยูเซล
โอ้แมงแมงแมงกิน
킹 넘버 좀 들고 있어. 쌈은 자 엔에이치 농협.
เดี๋ยวไม่ยอม
다 온라인.
มาผัดหมี่ผัดหมี่อร่อยอร่อยแต่บ่
칠천 원. 똥 까오네.
หาท่านได้
똥 까오네.
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ห้าพันวอนค่ะ
동무시.
สองมัน
동무시.
สองหมื่น
동무시.
สองหมื่นสี่
มีอะไรพี่กายเปิดดูค่ะ
เจ๊ลดให้แล้ว
동무시.
ปลาเทียม
무.
มี
가두곤.
กระดูกอ่อนแล้วก็มี
ยังนี่
가두곤.
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนผมบ่เสียดอก
ชุดตัวงัว
ชุดตัวงัว
พูดได้เขาพูด
ยังไง
리무.
แซ่บแซ่บ
어. 동무 동무시.
สองหมื่นเก้าแค่ร้อยสองหมื่นสี่
ค่ะ
สองหมื่นเก้าเลยสองหมื่นสี่
แค่ตีนน่ะ
อันเนี้ย
ตีนแซ่บแซ่บ
อ่า อ่า
동무시.
อ่าเนี่ยเนี่ยสองหมื่นเก้าเลยสองหมื่นสี่เอา
อร่อยไหม
เอา
동무시.
เอา
สองหมื่นสองหมื่นสี่
สี่
มีปลา
เก้าแปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หกห้า
สี่เออเอ้ยเอ้ย
สองหมื่นเก้าเลยสองหมื่นสี่
동무시.
สองหมื่นสี่สองหมื่น
สามหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่ง
เออสามหมื่นหนึ่งเนี่ยสองหมื่นสี่เนี่ยกินไทยโอ๊กเหรอ
นักเรียน
อ่าโอเคครับผม
오케이.
นี่แน่เอาเอาเอาจับมาเลยเอา
ยังไงไหม
ว่าผิดมาตะไคร้
นี่สามหมื่น
เอ้ามากินแม่ มากินอืดก่อนเนี่ยไอ้มากินแม่
แม่นแม่นแม่นครับ
มากินอืดก่อน
โอ้ใช่ใช่
อันนี้อยู่ตรงนี้เราเห็น
หมื่นแปด
น้ำยาเค็มไปไหม
คนละดีกว่าไหม
แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างกันว่างกัน
동무แปด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาสองหมื่นแปด
มันเค็มไปว่า
มาดีแม่
นี่ครับ สองหมื่นแปดพันวอน
สองหมื่นแปด
หาหมูหมื่นแปดแล้ว
สามกิโลเบ้อ
นี่น้องเมีย
เบ้อ
น้องวัว
อะไรมึงอะไรแล้ว
너무 이 새끼 이거 봐. 소리 망망 임마.
สวยมากมาก
ไม่ให้ไป
니 รถไทย 다른 รถไทย 이거 나와날 걸?
ตัวไหนสุดสุดสุด
ได้ก่อน
เเกาหลีถ้าบ้านมันเจ็บอะมันจ่ายเงินของขวัญเป็นร้อยล้านเลยนะ
อะไรก่อน
이래가 สามหมื่น
เจ็บมันไม่จ่าย
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดอ่ะ
ได้ก็สองหมื่นห้า
สองหมื่นแปด
ไม่ได้
สองหมื่นแปด
นะอะไรนะพี่หน่อยแค่นี้หมดมันยังจ่ายเป็นร้อยร้อย
สองหมื่นแปด
เกาหลีได้เงินเยียวยา
สองหมื่นแปดนับหนึ่ง
ไปกันแล้ว
น่ะ
สองหมื่นแปด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้กินกินกิน
กินไหม
กินกันสองวันกินเนี่ยหลายนึง
สองหมื่นแปด
สองพันห้าคัชชี่
มุนได้ที่ไหนเนาะ
ไปเนี่ย
สองพันห้าคัชชี่
อาทิตย์หน้าวันเกือบหลายหลาย 지금 돈 없어요.
그럼 새우 마이.
지금 사장님 세우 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 이거 뭐예요? 안 세우.
새우 마이.
อ่าเจ้าไม่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นแปดสามหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นห้า
สามพันสามพัน
시문송 시문
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
시문송 시문 시문
สี่หมื่นสองสี่หมื่น
어 시문
เปลี่ยนไหนวะนี่
성문 홍 성문 홍이지 마 그러면 어
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย
자 까이 시문
อ่ะอันนี้สี่หมื่น
시문
สี่หมื่นไปละ
에이
สี่หมื่นสี่หมื่นสองเนี่ยสี่หมื่น
สี่หมื่น
เอาของสี่หมื่นครับ
시문 시문 เฮ้ยกินเหล้าไหมกิน저거ไหม저거ไหม
กินรถพี่
โอ้ยทักไปหาเมียน้อยแป๊บเดียวก็ได้
เอ้าไอ้ตั้มไปไหนน่ะ
เอาพี่จ้าไม่
뭐야? 아케 반치마이야 임마 이건
เงินแทงบอลวันนี้ก็ได้
이거 새우는 반치마이야.
ถ้าบอยจ่ายเงินสดคาเซล
แน่นอนแน่นอนนั่น
จ่ายเงินสดคาเซล
새우는
จ่ายเงินสดว่ะ
เออแม่น
새우는 반치마이.
ถ้าเซลแกแกของเงินสดพี่
ไม่เดี๋ยวไม่จ่ายโอ้ยตัวนี่น่ะ
งานเจ้าของเงินสดค่ะ
시문아 그럼 시문아.
ข้อกันตีข้างไหนไหม
반치 시문아. 오케이.
โอเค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 ยกเว้นให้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 
아케 이거 새우는
ไปไม่ได้ที่กันแม่ไปมันไหม
งานเจ้าของเงินสด
โอเค
เปลี่ยนไหนวะนี่เปลี่ยนไหนวะนี่
เปลี่ยน
ไม่อยากได้ตั้งแต่
ซื้อวันนี้แหละซื้อวันนี้มันไม่ใช่ว่าของเดือนสองเดือนนะของซื้อวันนี้เซลวันนี้
เงียบ
มาแล้วไหมว่ากันนี่เลย
น้องเมียว่ามีน้องว่ากินกัน
แล้วเดี๋ยวน้องวัวเราไปยึดของไอ้วัวมา
아케 아케.
แล้วลูกพี่บอกว่ามึงจะเอาอะไรเอาเลย
ไปเงียบไปเงียบ
ต่อรองกันเองเลยพี่
ไปเงียบบ่กินนักเรียน
ตั้งอันนี้ครับไอ้ถุงด
อันนี้เปล่า
ำครับผมแล้วก็อันนี้ผมใครครับ
อ๋อใครบอก
ว่าท่านนี้มีบัญชีน้ำมูดอก
ไปเงียบ
ครับผม
นานมากูกินจิ
안 돼.
นานมากูไปกินนานมากูกินจิกินจิพัดชีห้าม
안 돼.
ใครอยู่นี่
같이 같이 끼네. 친구한테 줘.
นี่นี่นี่
อันบอกอันนั้นอันนั้นของ
อ๋อบอกอ๋ออ๋อผมอ๋อผมต้องเกาหน่อยครับผมเดี๋ยวก็มายกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
만 육천 원, 이만 삼천 원, 이만 원. 다음 송문.
แป๊บนึง
송문아.
ไอ้เรียกมาเอานี่สิ
송문아.
สองหมื่นห้า ไปแก
สองหมื่นห้า
กระป๋อง
เดี๋ยวจะมีนักเตะไป
ไม่เอา
แกงเหรอ
ไม่เอา
สองหมื่นห้า
แกงหนูไม่มีค่ะมีแต่
จริงนัมเบอร์
เฮ้ยนักเตะอุ้ยเอาไปทำไมนักเตะบุบเลย
ไม่แห้งค่ะ
หนาวหน้าหนาวเอาตัวนั้นมาใส่
เอาไปอันนี้แยก
บอกเอาถุงดำมาออกมาเอาตัวถุงดำมาออกมา
เพราะว่านี่ก็เฮียทัดมี กาซื้อมื่นค่ะ
ชื่อทั้งหม้อเลย
เออเอาใจเบิดเลยว่าขึ้นเลยกันนี้
อ๋อไข่ใส่ตะกร้า
ไม่ใช่แล้วขายว่าเด็กขายแล้วเขายกไปแล้ว
이건 누구야?
ไข่ไข่กับไอ้
แกไปกินต้มตำ
กระดูกอ่อนกระดูกอ่อน
이름 뭐? 여기 있어?
มีบัญชีไหมพี่
없어? 이름 뭐야?
นิ้วนิ้วนิ้ว
싸야. 싸야. 이건 싸파.
แล้วนี่สองหมื่นหารวะ
어, 정부나. 싸야 이거 맞자.
สวัสดีค่ะพี่
โทรศัพท์พี่ไปไหนอ่ะ
นั่นเลยให้ตั้งโทรศัพท์
ไปอยู่ค่ะ
อ๋อโอ้ชิบหายแล้วเมาแล้วเนี่ย
ข้าวเหนียวสิบกิโลสี่หมื่นห้า
ที่แถวโอเคครับผมสองหมื่นหกพันห้าร้อยป่ะหรือว่า
สองหมื่นห้าอะไรไหมรวม
สองหมื่น
สองหมื่นห้า
สิบกิโลสี่หมื่นห้า
สองหมื่นห้า
싸야.
เอ็มสองหมื่นห้าครับตัวเดียว
แล้วมีแต่สิบกิโลห้ากิโลหรือมีแต่
오케이.
โอเคไปแล้ว
เอาแต่ดักแด้มาให้กัน
미차이.
กูต้องกล้าผมกินไหม
อันนี้
위차이.
ได้ค่ะ
อันนี้นุ่นอันนี้นุ่นเหรอไก่ไก่ปลา
송무시.
หมูหันนะไอ้มันสั่งบ่ได้เดี๋ยวโรงงานมันถือ
송무시 반.
เออ
สองหมื่นสี่พันครับ
มีหมูตัวใหญ่ไหมหมูหมูพูดพูดพูด
เนี่ย
หมูสั่งไปสิบโลก็ได้เราเขาสั่งไปสิบไม่เอาได้
หมูพริกไส้
มันมาลี่
ฮันมาเนี่ย
แม่นี่
가올리는
ไม่มีไม่มีฟาร์มถูกปิดไปแล้วตำรวจจับไปแล้ว
삼십 킬로야. 삼십 킬로.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติดต่อให้
삼십 킬로.
มันส่งไม่ได้
가올리.
มึงลองส่งมาสิเจ้าตำรวจมาจับมึงเนี่ยมึงพูดแล้วเนี่ย
삼십 킬로 시센.
ขนาด
응 좋아.
อ๋อ
มีมันมีมันมีแต่รุ่นแบบสามสิบกิโลอ่ะ
ก็สามสิบกิโลไง
สามสิบกิโลแกก็มีโรงงานเพื่อนแกก็ขายสามสิบกิโล
가올리는 삼십 킬로 밑에 이십, 백, 이십 가오 깨까이 마이.
อ่า
삼십, 삼십일 오케이.
อ๋อ
ต้องสามสิบกิโลขึ้นไป
สามสิบกิโลขึ้น
오케이. 송무시 반.
โอเคครับผมขอบคุณครับ
แม่น้ำสามสิบโลขึ้นมันถือกฎหมาย
ตัวน้อยมันตัดกุ้ง
โลมาคือถือตำรวจจับ
สามสิบโลใหญ่ไหมวะ
능 좋아.
ตานิ่ม
กำลังพอดี
สามสิบโลเอามา
시센, 시센.
สี่แสนได้
กำลังพอดีกำลังพอดีสามสิบสี่สิบโลเนี่ย
มานั่นประมูลมานั่นน่ะนี่แม่ประมูลมานี่
누군데 이거?
ถ้าไม่ถึงสามสิบโลเป็นสัตว์คุ้ม
차라리.
แม่น
ถ้ามีสามสิบกิโล
แม่นแม่น
จับได้เฒ่าแก่โดนจับสองปีหกเดือนไม่มีการประกันตัวสองปีหกเดือนแกต้องอยู่นั้น
송무 백.
คุณน่ะสองหมื่นแปดซ้ำกัน
다 같이네 이거.
มันก็สี่อันสองหมื่นแปด
삼 만 삼.
จ้า โอ้หนูขอโทษได้ไรแม่
เราบอกค่าชีสามหมื่นสามกูเชื่อจอย
어, 삼, 삼.
บ่แล้วมันเขาสองหมื่นแปดที่ย่างพุ่นไหม
ค่ะไอ้ค่ะ
삼, 삼.
อย่างงี้แค่สองหมื่นนี่แม่
뭐?
นี่สองหมื่นแปดนี่สามหมื่นสามไงนี่หมื่นแปด
ฮะเบิร์ดละไอ้เบิร์ดโตละ
타울라이.
หมื่นแปด
이거는
เออหนูอยู่ไงเบิร์ดโตเลย
นี่ก็หมื่นหนึ่งก็สองหมื่นแปดเท่านั้นแม่
สี่แสนค่ะ
บ่เอาโซดาบ่เอานั่นแม่
누구야 이거?
เอาสิไปอย่างนี้นี่
이거 누구야?
นี่นี่นี่
หมูนี่
아, 소다 하판이야?
สามสิบค่ะสามสิบสี่แสน
송문아.
ขาดทุน
อ่ะสองหมื่นห้า
송문아.
ผมโยนที่หลังคุณขาดทุน
ค่ะ
ขาดทุนแล้วอ่ะ
야, 이 새끼야, 찔라우 라이라, 이 새끼야, 깐주 라이라.
เราเบิร์ดละไหมเราเราซื้ออยู่นั่น
ได้จ้า
เอาเอาเล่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 า
อ่ะห้าพัน
하판, 오케이. 하판.
ยืนตั้งนานไม่อัพของรับขวดนั่นนะ
มันไม่ใช่ว่าแกโดน cancel cancel คนเดียวทุกคนโดน cancel หมดเพราะว่าเจ้าของฟาร์มโดนจับไปแล้วติดเรา
โอ้โหยาวอะไรเลยมันบ่มีของที่กูชอบ
하판.
ฝากน้องพี่ต้นไม้ได้
ขอบคุณครับ
แค่ที่แยกกัน
นอนคุกผมไม่มีไม่มีประกันเนาะสองปีหกเดือนใครก็จะเข้าไปล่ะ
เอาลูกค้าเบิร์ดแล้ว
เออ กูผ่านมาแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาเขาพูดมาเป็นมันอีกแล้ว
เร็ว
โอ้
พี่กายไม่กินมะกรูดหนูอร่อยนะ
อ่ะ
อ่ะมาเปิดต้องเปิดมากินมะกรูดหนู
ยังเหรอ
바로
หืม
바로
มารถ
삼 번
อ่ะสวัสดีค่ะ
ปลารถ
바로 니바 바로
ปลารสได้ปลารส
빼 반인데 사타 사타와
กินเหล้า
ไทยแลนด์
อ่า
โอเคสีอะไรคะ
ได้ข่าว
สีเขียวกี่ขวด
เอามาพูด
สีเขียวเหรอเอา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 ให้ได้หมื่นหนึ่งหกขวดเอาอย่างละสองขวด
야
พอดีสามหมื่นนี่
เอาแต่โออิชิสองขวดสองขวดสีละสองขวด
삼 번
นี่พอดีได้ถ่าทันทีนี่คำซามิดา ได้ถ่าหน้าเอา
สีเขียวหนุ่มหมดแล้วสีเขียวมีแค่สองสองขวด
팍, 팍 삼 팍 마이키
นี่นี่
마이키
สามขวดห้าพันเอาขวดหนึ่ง เอาขวด
พักพัก
โอเค
นั่นละเออ
삼 번 어 나도 삼 번
โอเค
삼 번
โอเคโอเค
어 빨리 빨리
ใส่ถุง
어 삼 번
ใส่ถุงใส่ถุง
삼 삼
เออใจใส่ใส่ถุง
หมูหมู
โอ้ตายแล้วขาดทุนแล้วมันนี่ประมูลนี่ อ๋อมีเงินอยู่สองหมื่นมัน
สามหมื่น이 새끼야สองหมื่นเพิ่มเป็นอีกมาสามกิโล
มีเงินอยู่สองหมื่นนี่ไหม
สามหมื่น
พี่ไก่ห้าพัน
มีเงินอยู่สองหมื่นไหม
เดี๋ยวตีพี่ให้
ดูแกก่อนเพื่อน
เอายังมีอยู่ยังแทงอยู่ไหม
เอ้ยสามหมื่น
อร่อยไหมว่าของกิน
เอ้ยแค่
สามหมื่นไม่มีให้ตี
รสชาติเหมือนที่เคยกินไหมไม่อร่อย
이리 와. 빨리 삼 번
เอาให้พี่ชิมก่อน
어
หมูหมูหมูเป๊กนึงเป๊กนึง
어
สามพันสามพันห้าพันห้าพัน
하판 사타와
หมูเอาให้พี่พี่สัตวัฒน์เป๊กนึง เป๊กเป๊กเป๊กหลายๆเป๊กหลายๆเป๊กหลายๆหลายๆหลายๆ
บอลแล้วสิเมา
สามหมื่นไม่ยังอีกไหมสามหมื่นนี่ไหม
ชิมก่อนชิมก่อนพี่พี่ชิมก่อน
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแซ่บได้
เอาไอ้ยังนี่แม่ฮันเจนี่แม่อันนี้
หนูเห็ดไหมนี่
เพราะว่าไงล่ะ
จากนู้นมาขายสุดยอดเลยลูกค้าเลยยกเขาเลย
또 사타와 부차차낀
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
삼
ตัวเปิดตีนไก่กับนี่ ตัวเปิดตีนไก่